TikTok ข้อหาล้มเจ้าสิ้นมนต์ขลัง ข้อหาชังชาติสตาร์ทอัพ ผมพูดไว้เมื่อ5 ปีที่แล้วนะ กระแสของพรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลเกิดขึ้น และมีชัยชนะท่วมท้น ข้อหาล้มเจ้าก็ยังคงอยู่นะ หลังจาก17 ปีก่อนเนี่ยทักษิณล้มเจ้า ต่อมาก็เปลี่ยนแปลงครับเมื่อทักษิณชินวัตรกลับมาคืน อำนาจของเขา สร้างลูกหลานให้เป็นนายกรัฐมนตรี เยาะเย้ยพวกข้อหาล้มเจ้าซะ ก็คือทักษิณบอกว่าตอนนี้จงรักภักดีแทนอนุทินชาญวีรกุล พวกข้อหาล้มเจ้านี่มันมีมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยเป็นราชธานี ข้อหาชังชาติรักชาติใครมาคัดค้านเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ สร้างประเทศสยามแล้วนะ จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยใช้ลัทธินี้แหละเชื่อผู้นำชาติพ้นภัยแกก็เล่นละครตบตาประชาชนประกาศสงครามกับฝรั่งเศสตอนเพลี่ยงพล้ำมีญี่ปุ่นเป็นลูกพี่ไอเราก็ไม่ได้ค้นคว้าประวัติศาสตร์ วันนี้ภูมิธรรมเวชยชัยจนตรอกจนแต้มแล้วก็ต้องเอาใจพวกรักชาติ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวพวกรักชาติมันก็จะประท้วงไล่ ชินวัตรทั้งตระกูลเนี่ยก็เลยต้องทำท่าเหมือนจะประกาศสงครามกับกัมพูชาหรือเขมร แล้วเอาเรื่องปราสาทอะไรต่างๆตั้งแต่เขาพระวิหารเรื่องสะดอกก๊อกธมตาควายตาเมือนธมเนี่ยครับมากันตั้งแต่ สร้างประเทศได้แล้วครับท่านที่เคารพ ไม่จบหรอก มนุษย์และพลเมืองเนี่ยง่ายนิดเดียวในการที่จะปลุกระดมให้มีแรงใจร่วมกันก็คือความรักชาติ ทฤษฎีรัฐศาสตร์เขาเรียกว่า nationalism พวกไม่ได้เรียนเนี่ยอย่ามาทำคุยเลยมันไม่ฉลาดพอหรอกที่จะมาฟังผมแล้วจะเก็ตไอเดีย จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แพ้ ข้อพิพาทเขาพระวิหารนะหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นทนายความตังกะโบ <laughs> แพ้เขมรเขาวะแล้วก็เลยไปสงครามกับมาเลเซีย 5-6 วัน แคชเมียร์อินเดียกับปากีสถานรบกันไม่จบอะครับเพราะเขาวางหมากไว้โดยมหาอำนาจ วันนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกย่ำแย่ต้องหาสงครามเพิ่มปูตินคิดว่าจะเอายูเครนภายใน3 วัน 7 วันนะในที่สุดนี่มันกี่สัปดาห์แล้ว <laughs> กี่ปีแล้วยังเอาไม่ลง Totalitarian behavior เขาเรียกว่าพวกลัทธิความคิดเผด็จการเนี่ยคิดว่าคนอื่นต่ำต้อยกว่าเพราะฉะนั้นตบกระบาล3 วันเขมรก็คงจะยอม ยุคนี้มันไม่ใช่ต้องดูว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเขมรคือสิงคโปร์จีน รัสเซีย ส่วนไทยเนี่ยทรัมป์แกจะเอาแค่ไหนยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่ทรัมป์ต้องการก็คือกูจะขายอาวุธให้มึงแล้วก็กูจะลดภาษีให้มึงมึงสงครามให้กูหน่อยเพราะตอนนี้อาวุธมันเต็มอั้นอยู่ใน โรงเก็บเห็นไหมธุรกิจของมหาอำนาจระดับโลกนี่มันไม่มีเรื่องอะไรยากหรอกเรื่อง